คือจุดเริ่มต้นเนี่ยมันมาจากคลิปเสียงของที่เขาที่เขาเชื่อว่าเป็นเสียงคุณสักดาเนี่ยนะะที่เจ้าตัวก็ไปแจ้งความไปอะไรกันแล้ววันนี้ไม่มาประชุมพลรมด้วยนักข่าวไปถามนายกนายกก็บอกว่าวันนี้ขาดสิบเก้าคนหนึ่งในนั้นมีคุณศักดาอ่าสักดาเลยนะอ่าที่อ่าสักดาดูสินะฮักดาวิเชียนศินรัฐมนตรีช่วยมหาไทยไม่มาประชุมพลรมนักข่าวไปถามว่า วันนี้ได้คุยกับคุณสักดาเนื้อหาเกี่ยวกับคลิปเสียงการจัดตั้งรัฐบาลไปหรือยังนายกอนุทินบอกยังเลยนะแล้วก็ถามนักข่าววันนี้มาหรือเปล่าไม่รู้นะักข่าวก็ตอบว่าวันนี้คุณศักดาลาครับท่านนายกอ,าอ้าวเหรอนะฮนะนักข่าวก็บอกต่อวันนี้ลา,ลาทั้งลาครมทั้งสิบเก้าคนเนี่ยนายกโอ,โอ้โหแล้วก็หัวเราะนะไม่เจ็บไม่เครียดนะนะเพราะรู้อยู่แล้วว่าทุกคนต้องต้องไปหาเสียงในพื้นที่ แต่ทีนี้ก่อนที่นายกรัฐมนตรีจะมาตอบคําถามที่ทําเนียบรัฐบาลเกี่ยวกับเรื่องของเจอคุณสักดาห,หรืออย่างเนี่ยนะฮะดูเหมือนจะมีการเผาหัวมาตั้งแต่นั่นแหละที่นนทบุรีที่ตลาดสดายามเช้าพระนั่งเกล้าตรงนี้นะครับประเด็นแรกนะครับถามเกี่ยวกับเรื่องของอเรื่องที่บอกว่ามีใบสั่งมีอะไรช่างหลายเพราะเพราะพักประชาชนเนี่ยนะะเขาเขา,เขาไม่ยอม ไม่ยอมที่จะให้มีใบสั่งจะมีใครมาสั่งอะไรไม่ได้ประชาชนอาจะเป็นคนมอบหมายให้มาทําอย่างเดียวนายกก็บอกก็ใช่สินะฮะมันไม่มีใบสั่งอยู่แล้วใครจะสั่งได้นะ,ะสอสอก็มาจากประชาชนตอนเลือกเข้ามาประชาชนสั่งอย่างเดียวนะฮะโหวตเตอร์เท่านั้นที่เป็นคนสั่งดังนั้นในเมื่อมาจากประชาชนก็ไม่ต้องกลัวใบสั่งอะไรทั้งสิน้นสุดท้ายสรุปท่านนายกรัฐมนตรีก็ยืนยันว่าทํางานการเมืองมา20กว่าปีเนี่ย ไม่มีหรอกใบสั่งนะตนเล่นการเมืองมา22-23ปีแล้วไม่เคยเจอใบสั่งสักใบอืมอ่าคุณนุชทินยืนยันไม่มีคนขับรถให้มีคนขับรถให้ใหอก็ไม่เคยโดนใบสัง่งอ๋อนี่พาไปนู่นเลยพี่โก้นะครับ<อ>แต่ทีเนี้ยอ่าที่ผมต่อภาพไปเห็นเมื่อสักครู่ว่ามันมีปฐมบทจากคลิปเสียงที่คนเขามองว่าเป็นเสียงคุณศักดาวิเชียนสินที่ว่านั้นเนี่ยมันก็เลยนำไปสู่นะ สิ่งที่คุณธนาทรไปปราศัยที่จังหวัดจันทบุรีเมื่อคืนที่ผ่านมาโอ้โหเล่นคำแรงเลยนะฮะปราศัยที่สามเหลี่ยมทุ่งนาเชยอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีตอนหนึ่งนะครับคุณธนาทรก็บอกว่าครั้งนี้เขาบอกว่าเราตั้งรัฐบาลไม่ได้ผมบอกว่าไม่ใช่เรื่องของมึงเป็นเรื่องของประชาชนใบอนุญาตจะให้ใครตั้งรัฐบาลอยู่ที่ประชาชนคนเดียว ไม่มีสวมาขัดขวางความเจริญประเทศอีกแล้วก็เลยกลายเป็นว่าเป็นประเด็นเลยครับไม่ใช่เรื่องของมึงมนะฮะเป็นเรื่องของประชาชนครับแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็ดูเหมือนพักอันนี้กำลังจะวิพากซ้มผมโดนทัวลงแน่เลยคือผมว่าตอนนี้พักซพมเนี่ยวันไหวปะคลังคือผมว่าเริ่มไม่นิ่ง แล้วก็ผมสังเกตเนี่ยอินฟลูเอนเซอร์ที่หนับหนุนเนี่ยออกมาดาน่ากันเยอะก่อนหน้านี้ก็คุณดิวอะไรเนี่ยที่ที่ออกมาพูดเรื่องเอ่อจนอะไรเนี่ยเรื่องจนกูไม่จนกูรวยไม่เลือกอะไรเนี่ยนะครับแล้วก็ล่าสุดนี้คุณพี่ซีเคมาพูดเรื่องซื้อส,งส่งซื้อเสียงอะไรเนี่ยนะครับแล้วก็นิ้วกลมก็ออกมาเชียร์อะไรเงี้ยมันก็ดูเหมือนเอ๊ะดูเหมือนหวั่นไหว แล้วแล้วล่าสุดเนี่ยคุณธานาทรก็ไปพูดบนรถหานเสียง่ะครับอเปิดเปิดเสียงที่แกบอกว่าอมองจากดาวอังคารก็รู้ใส่กัน<อ>เพราะว่าคุณธานาทรเนี่ยบอกมาจากดาวอังคารก็รู้ว่าเราสองร้อยอัพแน่ แต่คุณอนุชินก็บอกว่าผมก็2สอร้อยเกิน200รอบวกมักน้อยเรื่องบัญชีรายชื่อประมาณสักสิบสิบห้าก็เท่ากับสองอยสิบหาแล้วคุณสุริยาถึงแม้จะหายไปตอนนั้นก็ยืนตัวเลข200เหมือนเดิมมันอเขาไปหกร้อยสามพักหกพักว่าแล้วแต่ลองไปฟังธนาทรดูอะมาที่นี่อยากจะมาปาศัยเรื่องการบ้านการเมืองแต่จําเป็นต้องพูดถึงเรื่องที่วันนี้ทําให้อารมณ์หงุดหงิด เสียเล็กน้อยวันนี้ทั้งวันครับเดินทางมาหลายอำเภอนะครับเดินทางไปหลายที่ครับได้รับการตอบรับอย่างดีกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนในอำเภอต่างๆในจังหวัดตราดหลายคนส่งยิ้มให้โบกไม้โบกมือให้เอาอาหารการกินมาให้เยอะแยะเลยครับอารมณ์กำลังดีกระแสะของพรักกำลังมาดีๆแต่วันนี้กกต ทำให้พวกเราหงุดหงิดครับวันนี้เป็นวันเลือกตั้งล่วงหน้าเป็นวันเลือกตั้งนอกเขตแต่พวกเราตกอ,อกตกใจกันหมดว่าการกระทำที่ไม่ระวัดระวังของกะกะตทำให้เกิดเหตุการณ์หลายเหตุการณ์ที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นยกตัวอย่างให้ฟังเหตุการณ์หนึ่ง ในหน่วยเลือกตั้งหลายหน่วยกกตลืมไม่รู้ว่าลืมหรือเปล่านะครับหรือจงใจก็ไม่รู้แต่ไม่ได้แปะไปแนะนำตัวผู้สมัครของพรรคประชาชนยกตัวอย่างเช่นลำปางเขตมของเขตเดี๋ยวเวลามันเกินอันนี้ก็ผู้คนเร่มเดินไม่ใป่ทางไม่ใช่ไม่สมัครซึ่งตอนหลังมีคนบอกว่าอีกาบันคาบไงที่เพชรบุรีหายไปสองใบพรรคประชาชนกับพรรคเพื่อไทยจริงไหม ก็ผมเห็นสื่อเขานําเสนอเนี่ยไม่เป็นต้องวงกปิดเขาไปไล่ดูกล้องเอ้าอีกาจิกนะฮะเจอแล้วมือมืดนะฮะดำมาเลืนะฮะมาจิกเอาให้ช่างเลือกว่าที่อื่นไม่จิกหรือว่าตรงนั้นอาจจะมีข้อเหนียวอยู่หรือไงก็ไปจิกเอาใบของพักประชาชนกับพักเพื่อไทยแต่นเนื้อหาสาระบางตอนก็จะพูดถึงเรื่องบอกโอ๊ยมองมาจากดาวคานก็รู้ว่ามันส้มเพึบกทั้งแผ่นดิน เนี่ยเาจะมาพูดอะไรจะได้สองร้อยอ่ะอามาจากไหนอาเอาเป็นว่าตรงเนี้ยผมเห็นเนะี่ยเติมให้อีกหน่อยก็ได้วันนี้ในในข่าวตอนเช้าเห็นทางพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกองทัพบกนะท่านก็ออกมา,<อ>าชี้<อ>แจง,งนะเกีย่ยวเรื่องไอ้คลิปเสียงคลิปเสียงของคุณสกดาว,วิเชียนศินที่ว่าเกี่ยวเร็วนะวินัยตอนแรกผมเอ๊ะทำไมกองทัพไม่เห็นเกี่ยวเลยอ๋มอมันอยู่บางช่วงบางตอน ถ้าเกิดว่าเลือกพักเนี้ยทหารจะมาปฏิวัติจะมาให้ตั้งรัฐบาลนะฮะทางพลตรีวินไทยสุวารีท่านก็เลยออกมาชี้แจงว่าอุย้ยนะครับคลิปเสียงดังกล่าวเนี่ยมันยังไม่สามารถยืนยันแหล่งที่มาได้และไม่ใช่ท่าทีหรือจุดยืนของกองทัพแต่อย่างใดซึ่งจากการฟังในเบื้องต้นลนักษณะเสียงในคลิปคล้ายเป็นการสนทนาในประเด็นทางการเมืองก็กล่าวอ้างบางส่วนอาจเป็นความคิดเห็น ในระดับบุคคลและผู้ที่ปรากฏในบทสนทนาไม่ได้เป็นผู้แทนหรือผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกองทัพบ,บกโดยตรงนะส่งผลในเนื้อหาบางประเด็นยังขาดความน่าเชื่อถือนะครับอืแล้วก็อธิบายถึงจุดยืนถึงนโยบายของผู้บังคับบัญชาที่กำชับแม่ทหารทุกหน่วยทุกระดับเข้าไปเกี่ยวข้องกับกิจกรรมทางการเมืองผมบอกว่ามองว่าหนึ่งท่านต้องออกมาชี้แจงเพื่อที่จะได้บอกว่าอาเราไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองเลยนะนะอ,อีกด้านหนึ่งพี่ก็เชื่อไหม คนเขาก็เริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะเนี่ยทำไมตามราวีทำไมกลันแกล้งทำไมต้องปิดล้อมรังแกกันซะทงเม็ดมันก็จะทำให้ใครใครโดนรังแกก็ถูกรังแกถ้าจะเป็นอย่างเนี้ยใครถ้าเลือกมันก็เลยขายเอาไปปลูกไปเล้าไปปั่นแล้วคนเขาจะขายจุดนี้ไงตอนแรกผมก็คิดว่าคิดมาพี่โกว่ากองทัพออกมาจะได้ผ่อนคลายจะได้เห็นว่า ไม่ได้ยุ่งไม่ได้เกี่ยวไม่มีส่วนรู้เห็นแรงนั้นเลยเพราะฉะนั้นการที่จะนําประเด็นตรงนี้ไปปัน่นไปขยายผลเพื่อเรียกคะแนนสงสารหรือว่าแม่คนไทยมันชอบแทงสวนไงนะม,มันก็จะทําให้ได้มีความเข้าใจว่าอ๋อสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยมันไม่ได้มาเกี่ยวข้องอะไรกับกองทัเพเลยเพราะนั้นเนี่ยสิ่งที่ปรากฏอยู่ในคลิปนั้นเนี่ยมันก็มีทั้งบวกและก็ลบโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือทำให้เกิดความท้าทาย